สวยสดงดงามอีกแล้วครับท่าน สวนทุเรียนราคาดีนะครับ แบ่งขายครึ่งสวน หรือยกแปลงก็ได้นะครับ เนื้อที่ 8 ไร่ 3 งาน 81 ตารางวานะครับ หรือท่านจะเอา 4 ไร่นะครับ ก็ติดต่อเจ้าของได้นะครับ แบ่งง่ายนะครับ เพราะว่าติดถนนสองด้าน รูปแปลงสี่เหลี่ยมสวยงามนะครับ เหมาะสำหรับนักลงทุน หรือว่าท่านที่อยากจะ ลองอาชีพใหม่นะครับ เริ่มต้นทำสวนทุเรียนนะครับ ต้นสมบูรณ์มากครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ โฉนดนะครับ ทุเรียนประมาณ 160 ต้นนะครับ ปีหน้าเก็บผลผลิตได้เลยนะครับ ปีนี้เริ่มเก็บได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ บ่อน้ำใหญ่ 1 บ่อ น้ำใช้ตลอดปี พร้อมแผงโซลาร์เซลล์นะครับ มีบ้านพักในสวน มีห้องน้ำนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อ สอบถามเพิ่มเติมนะครับ นัดดูสถานที่จริงได้นะครับ อยากได้อะไรนะครับ สอบถามให้หมดจดเลยนะครับ ทุกข้อสงสัยแล้วค่อยนัดดูสถานที่จริงนะครับ ยินดีตอบอยู่แล้วนะครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าต้องคุยกันก่อนนะครับ ของมันแพงครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ 8 ไร่ 3 งานก็เกือบเกือบ 9 ไร่นะครับท่านผู้ชมครับ 8 ไร่ 3 งาน 81 ตารางวา ราคาเพียง9 ล้าน 5นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับผม